เดียวเร็วที่สุดเร็วแรงที่สุดนะครับณขณะนี้จอสวยใช้งานง่าย Reno 12 Pro 5G นะครับพรุ่งนี้จับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ และใครที่ซื้อก่อนเราแถมฟรี service พิเศษไปเลย 4 ด้านครับ อันแรกครับได้เรื่องของประกันที่ราคาประกันเรื่องของการกันน้ำนะครับ ราคาที่ถูกที่สุดเลยนะครับ อันที่ 2 ครับได้เรื่องของการเปลี่ยนหน้าจอกระจกหน้าจอใน 1 ปีนะครับ ด้านที่ 3 ครับเรื่องของการเปลี่ยนฟิล์มเรามอบสิทธิพิเศษเปลี่ยนฟิล์มฟรี 2 ครั้งใน 1 ปีนะครับ และด้านที่ 4 ครับ door to door ครับบางคนไม่สะดวกที่จะมาศูนย์บริการในเมืองนะครับ มี service รับเครื่องเคาะถึงหน้าบ้านนะครับ รับส่งเครื่องซ่อมฟรีไม่มีค่าบริการไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สะดวกสบายมากกับ premium service แบบนี้นะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายท่านอยากจะทราบราคากันแล้วว่า ราคาและก็โปรโมชั่นสำหรับ OPPO Reno 12 Series 5G มีอะไรบ้างนะครับ ผมขอส่งท้ายไปด้วยภาพยนตร์โฆษณานะครับ OPPO Reno 12 Series 5G จากน้องเจฟน้องโบนะครับ แล้วก็ไปรับทราบโปรโมชั่นแล้วก็ราคาที่โดนใจจากคุณเบิร์ตชานนท์นะครับ รับชม TVC พร้อมๆกันครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับ Reno 12 Series ครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า ราคาของ Reno 12 Series นั้นเป็นยังไงบ้างครับ เราเริ่มต้นกันที่ Reno 12 กันเลยนะครับนะซึ่งมาพร้อมกัน 2 ความจุนะฮะและ Reno 12 นั้นราคาอยู่ที่ 14,999 บาทครับ ส่วนรุ่นความจุ 512 นั้นราคาจะอยู่ที่ 16,999 บาทครับ นะ ไปทันไหมครับนะตามมาติดๆนะครับกับรุ่น Reno 12 Pro ครับ และ Reno 12 Pro นั้นราคาจะอยู่ที่ 19,999 บาทครับ